ทีนี้มาคุยเรื่องเวรเรื่องกรรมเรื่องบาปบุญคุณโทษกันต่อ เมื่อปี 2538 กลางเดือนเมษายน ญาติของคุณสมพงษ์เป็นอานะครับอาคุณสมพงษ์อยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด มีจดหมายลงทะเบียนส่งข่าวมาว่าที่บ้านจะมีการทำบุญบวช3กอง ขอให้ไปร่วมทำบุญแล้วก็ไปช่วยจัดงานครั้งนี้ด้วย ในจดหมายก็กำหนดวันทำบุญเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็ให้บอกข่าวคราวแก่ญาติพี่น้องสัก 5-6 คน จดหมายมาถึง ก่อนวันจัดงานหลายวันทีเดียว ก่อนจะถึงวันจัดงาน1วันคุณสมพงษ์ก็จัดหาสิ่งของไปร่วมงาน มีผ้าสบงมีหมอนมีสิ่งของต่างๆเช่นมะพร้าวแห้งมะพร้าวอ่อน แตงโมแตงไทย มะนาวแล้วก็อะไรต่อมีอะไรอีกจิปาถะเพื่อจะทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาในงาน จัดสิ่งของต่างๆขึ้นรถปิกอัพพร้อมกับญาติ5คนเสร็จแล้วก็พาขึ้นรถออกเดินทางตอน 8 โมงเช้า เมื่อไปถึงรถจอดที่หน้าบ้านทุกคนก็ลงจากรถพวกญาติ 2-3 คนก็มาช่วยกันขนของลงจากรถ คุณอาก็เชื้อเชิญขึ้นไปบนบ้านมีผู้คนมาร่วมในงานไม่ค่อยมากครับเพราะว่ายังเช้าอยู่ พอถึงเวลาบ่ายก็มีแขกเหรื่อมาช่วยอนุโมทนาในการบุญเยอะ ตอนกลางคืนจะมีมหรสพคือภาพยนตร์มาฉายฉลองในงาน เวลาบ่าย 3 โมงกว่าคุณสมพงษ์ก็นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มมะม่วงข้างบ้าน พอนั่งเล่นสัก10 นาทีก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสัก40เดินเข้ามาหาคุณสมพงษ์ที่แคร่ไม้ไผ่ หลังจากที่ไปบริจาคเงินร่วมอนุโมทนาในงานแล้วคุณสมพงษ์ก็เชิญให้มานั่งเล่นด้วยกันแล้วก็ขยับที่ให้ ก็ได้คุยกันเรื่องทำบุญไม่นานนักทีนี้คุณสมพงษ์ก็มองเห็นไอ้รอยแผลเก่าที่หายแล้วที่แก้มขวา2 แผลแก้มซ้ายแผลหนึ่ง เป็นรอยยาวแค่นิ้วมือนิ้วกลางของผู้ใหญ่เนี่ย ก็นึกแปลกใจก็ถามเอ๊ะคุณน้า ขอโทษนะครับ แผลที่แก้มคุณน้าเนี่ยไปโดนอะไรมาครับนั่น แกก็ก้มหน้าหัวเราะหือก็บอก ถูกมีดกรีดครับ อ้าว <laughs> ทำไมถึงมันไปโดนมีดกันล่ะครับ เรื่องมันยาวครับ ขอโทษทีครับอย่าถือเป็นการรบกวนเลยช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม นะครับผมอยากจะรู้ครับ แกก็เปลี่ยนทั้งนั่งท่าใหม่ เอาเดี๋ยวผมจะบอกคุณก็ได้นะไม่เป็นไร คือสมัยที่ผมยังเป็นหนุ่มเนี่ยผมเป็นคนไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนะชอบอะไรทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองอยู่เป็นประจำ ชอบลักเป็ดลักไก่เล่นการพนันต่างๆเล่นไพ่เล่นโบกมวยตู้โอ้ไอเรื่องชั่วนี่หาตัวจับยาก คบเพื่อนฝูงเกเรอยู่กับอบายมุขมาตลอด เสร็จแล้ววันหนึ่งผมชวนเพื่อนไปเล่นไพ่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้อยู่คนละเขตของจังหวัดคือ จังหวัดยโสธร ห่างจากบ้านผมไปราวๆสัก15 กิโลเมตรมีเพื่อนไปด้วยกัน2 คน 3 คนกับผมนะ เพื่อน2 คนก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวกันส่วนผมก็ขึ้นรถอีกคันนึง พอไปถึงหมู่บ้านนั้นก็มีคนเล่นไพ่อยู่ก่อนแล้ว เยอะเหมือนกันก็พากันเข้าเล่นร่วมวงเลย เล่นไปสักชั่วโมงกว่าเพื่อน2 คนก็หมดเสียหมด แต่ผมยิ่งเล่นยิ่งได้คราวนั้นได้เงินตั้ง 1,500 1,600 เพื่อนทั้ง2 คนก็ชวนกลับบ้านเพราะว่าบ่ายมากแล้ว แต่ผมบอกผมยังไม่กลับกำลังได้เงินนะกำลังมัน เพื่อนก็รบเร้าให้กลับบ้าน2 ครั้ง 3 ครั้งผมก็บอกว่ากลับก่อนเถอะกลับคนเดียวก็ได้ พอเพื่อนทั้ง2 คนกลับแล้วผมก็ใจสู้ลงเกมนึงก็400 500แต่โชคไม่เข้าข้างอ่ะทีหลังนี่ลงคราวไหนหมดทุกที ในที่สุดเงิน 1,500 600นี่ก็หมดก็เสียใจมากขอยืมใครก็ไม่ได้เพราะไม่มีใครสนิทชิดชอบกันเท่าไหร่นัก พอถึงเวลาบ่าย 5 โมงกว่าๆก็ตั้งใจจะกลับบ้าน แต่บังเอิญฝนตกเกือบชั่วโมงถึงได้หยุด ก็ต้องรออยู่จนฝนหยุดตกตอนนั้นตะวันลับฟ้าพอดี ผมก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าจะกลับบ้านผ่านป่าละเมาะผ่านทุ่งนา เสร็จแล้วก็ไปถึงวัดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้าน ก็คิดอยากจะแวะพักนอนวัดก่อนเพื่อมีช่องทางและโอกาสจะขโมยเงินกับพระที่วัดนั่นแหละตอนนั้นคนมันเสียพนันนี่มันเอาเท่านั้นนะ ตอนที่ไปถึงวัดนะพระสงฆ์กำลังสวดมนต์เย็นอยู่ในโบสถ์ ผมก็รออยู่สัก5 นาที พระก็หยุดสวดมนต์ หลวงตากับพระสงฆ์อีก 4-5 รูปก็ออกมาจากโบสถ์ผมก็เข้าไปกราบหลวงตาเจ้าอาวาสวัด ท่านก็ถามว่ามาจากไหนผมก็บอกว่าผมไปเยี่ยมญาติมาฝนตกก็เลยรอจนค่ำ ขอพักค้างคืนที่วัดสักคืนหนึ่งด้วย หลวงตาท่านก็มีเมตตาบอกให้เด็กวัดจัดหาเสื่อหาหมอนมาให้แล้วก็บอกว่าให้ไปนอนที่ศาลา ส่วนรถเอาไปเก็บไว้ใต้ถุนกุฏิห้องพัสดุจะใส่กุญแจปิดให้เรียบร้อย ท่านก็คงกลัวว่ารถ ผมจะหายหรือว่าคงจะคิด อย่างหนึ่งก็คือไม่เชื่อใจผมหรือยังไงไม่รู้กลัวผมจะขโมยข้าวของก็เป็นได้ก็ถึงได้เอารถไว้เป็นประกัน พอตื่นเช้าขึ้นมาหลวงตาก็ไปเปิดประตูห้องพัสดุให้ผมเอารถออกแล้วก็สั่งให้ผมบอกว่าเดี๋ยวรอกินข้าวก่อนถึงกลับ แล้วก็ท่านก็พาพระภิกษุไปบิณฑบาตในบ้าน พอหลวงตาออกจากวัดไปกับพระไปบิณฑบาตผมก็รีบเข้าไปในห้อง มีเด็กวัดคนเดียวนั่งอยู่ที่ประตูห้อง ผมก็ใช้มีดแหลมจี้คอมันไม่ให้ร้องเอาเชือกผูกติดกับต้นเสากลางห้อง แต่เด็กวัดคนนั้นมันร้องขึ้นมาผมก็เอามีดกรีดหน้าเด็กคนนั้นบอกว่าถ้าร้องอีกจะแทงให้ตายเลย ผมก็เอาผ้ามัดปากผูกติดไว้กับต้นเสาเด็กคนนั้นกลัวตัวสั่นยังกับลูกนกพอเห็นเลือดที่ถูกใช้มีดกรีดนี่ไหลหยดเป็นรอยลงอาบแก้ม ผมก็รีบเข้าไปค้นที่ย่ามหลวงตาในห้องได้เงินมา500 บาท ไอ้ครั้นจะค้นต่อไปก็เกรงหลวงตาจะกลับจากบิณฑบาตแล้วชาวบ้าน จะมาเอาอาหารมาวัดเนี่ยก็เลยรีบลงกุฏิขึ้นรถออกจากวัด พอดีไปเจอหลวงตากับพวกพระกลับจากบิณฑบาตเข้ามาหน้าวัดพอดี ท่านยังร้องเรียกผมอีกบอกว่ากินข้าวซะก่อนแล้วค่อยกลับผมก็บอกว่าผมจะกลับไปกินที่บ้านว่าอย่างนั้น พอกลับไปถึงบ้านก็ใจไม่ดี นึกว่าหลวงตาจะให้คนตามหาผม แต่ก็นึกได้ว่าตอนที่ไปขอพักอยู่ที่วัดท่านท่านไม่ได้ถามถึงบ้านที่อยู่ของผมแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้บอกชื่อบ้านตำบลให้ท่านรู้เหมือนกัน จนเวลาล่วงเลยมาหลายวันก็เงียบ เชื่อแน่ว่าท่านคงไม่รู้ที่อยู่ผมแน่ๆจนเวลาผ่านไปปีกว่าๆผมก็ไปรักผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกัน ไปมาหาสู่รักใคร่สนิทสนมกันในที่สุดก็ตกลงแต่งงานกัน พอแต่งงานกันได้ 4-5 เดือนพ่อตาแม่ยายก็ไปปลูกบ้านหลังหนึ่งที่ข้างสวนห่างจากหมู่บ้านไปเส้นกว่าๆให้ผมกับภรรยาไปอยู่ที่นั่นเพราะว่าที่บ้านก็มีน้องหลายคน พอผมไปอยู่บ้านหลังใหม่กับภรรยาผมก็ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ต่อจากนั้นอีกปีหนึ่ง ภรรยาผมก็มีท้อง พอครบกำหนดก็คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง พอคลอดลูกได้10 วันจะเป็นเคราะห์ร้ายหรือว่าโชคดีอะไรก็ไม่ทราบ บ่าย 4 โมงวันนั้นมีรถปิกอัพคันหนึ่งมาจอดที่หน้าบ้านมีคน2 คนลงจากรถ แล้วขึ้นมาบนบ้านถามซื้อหมูผม หมู4 ตัวให้ผม 5,000 ผมก็ตกลงขายทันทีเพราะว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ขาย ไม่ได้ไปติดต่อพ่อค้าที่ไหนมาซื้อนะเขามาซื้อถึงบ้าน พอผมตกลงขายเขาก็จ่ายเงิน 5,000 บาท จ่ายให้ต่อหน้าผมกับภรรยาแหละ แล้วก็จัดการเอาหมู4 ตัวขึ้นรถเสร็จแล้วเขาก็พากันกลับ พอถึงเวลาทุ่มกว่าๆฝนตกพรำๆหลังจากกินข้าวเสร็จ ภรรยาผมก็ไปเฝ้าดูลูกในห้อง ส่วนผมก็นั่งพิงพนักเอาไม้จิ้มฟันเล่นอยู่ เดี๋ยวนึงก็เห็นผู้ชาย3 คน รีบขึ้นบันได บ้านผมนะคนหนึ่งรีบ เข้ามาหาผมใช้แขนล็อกคอเอามีดจี้บอกให้เงียบนะ ไม่งั้นจะแทงให้ตายอีกคนก็รีบเข้าไปหาภรรยาผมเอามีดจี้เหมือนกันบอกไม่ให้ร้อง อีกคนหนึ่ง คนที่เข้าไปหาผมถามว่าเงินอยู่ที่ไหน ผมไม่พูด มันก็เลยบอก เอาคนที่เอามีดจี้เนี่ยให้เอามีดกรีดหน้าผมทีนึง ผมก็บอกว่าอย่าทำร้ายผมเลยผมจะพาไปเอาลูกกุญแจแล้วเปิดตู้ให้ แล้วทั้งสองคนก็บอกให้ผมลุกขึ้นเดินทั้งที่เอามีดจี้คอผมอยู่พอผมเดินช้าก็มีดกรีดหน้าผมอีกที พอไปถึงตู้ผมก็ยื่นมือคว้าลูกกุญแจในกระเป๋ากางเกงแล้วก็โยนให้อีกคนหนึ่ง ผู้ชายคนที่คว้าลูกกุญแจมันทำท่าไม่พอใจบอกว่าเอามีดกรีดหน้ามันอีกทีนึง ผู้ชายที่จี้ผมก็มีดกรีดอีกรวมเป็น3ทีนะแก้มขวา2แก้มซ้ายทีนะเนี่ยครับเนี่ยมองเห็นอยู่เนี่ย มันยังพูดอีกว่า ฆ่าไม่ให้ตายซะดีกว่าผมก็ยกมือไหว้วิงวอนขอชีวิต พอผู้ชายคนหนึ่งใน3คนเอาลูกกุญแจเปิดตู้คว้าเอาเงินที่ขายหมูได้ 5,000 บาทเสร็จแล้วก็พากันโดดลงเรือนหนีไป เลือดที่แก้มผมสองข้างไหลย้อยออกมาเป็นทางผมก็วิ่งไปหาเมียผม กำลังนอนฟุบหน้าอยู่กับพื้นร้องไห้สะอึกสะอื้น ผมก็บอกเมียผมบอกว่าเขาจี้เอาเงินขายหมูไปแล้วทั้งหมด 5,000 บาท เสร็จแล้วผมก็วิ่งเข้าไปบอกชาวบ้านต่างก็วิ่งมาถามข่าวคราวกันทุกคนก็แสดงความเสียใจไปนั้นมากบางคนก็ยังบอกว่าโชคดีหน่อยนะที่มันไม่ฆ่าตายพร้อมเมีย นี่คือชีวิตผมที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนั้น คงจะเป็นวิบากกรรมชั่วที่ผมได้ก่อไว้กับหลวงตากับเด็กวัด คือผมเอามีดกรีดหน้าเด็กวัดทีหนึ่งแล้วก็ขโมยเงินหลวงตา500 บาท กรรมตามสนองผมผมโดนผู้ร้ายเอามีดกรีดหน้า3ทีแย่งเอาเงินขายหมูผมไป 5,000 บาทโอ้เนี่ยผมกลัวบาปแล้วล่ะ ผมเชื่อว่าบาปกรรมมีจริง ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยทำอะไรอย่างเก่าเลยผมเลิกหมดเรื่องอบายมุขกินเหล้าเมาสุราเล่นการพนันแม้แต่บุหรี่ก็เลิกเด็ดขาดทุกวันนี้เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งครับ เมื่อผู้ชายคนนั้นเล่าจบลง คุณสมพงศ์ก็รู้สึกงงไปชั่วขณะไม่คิดเลยว่าบาปกรรมจะตามสนองให้เห็นจริงในปัจจุบันอย่างนี้ ก็กล่าวขอบพระคุณผู้ชายคนนั้นเป็นอย่างมากที่กรุณาเล่าชีวิตจริงที่ผ่านมาให้ฟัง มาทราบชื่อทีหลังผู้ชายคนนี้แกชื่อ ลุงทองดีเป็นคนมีอัธยาศัยใจคอดีชอบคุยเรื่องธรรมะธรรมโม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับสมควรอย่างยิ่งที่จะถือเป็นคติเตือนใจ อนุชนรุ่นหลังให้สำนึกตัวกลัวผิดไม่กระทำความชั่วอันจะนำความทุกข์มาให้ภายหลังอย่างเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คุณปัญญานี่แกเป็นคนชนบทวิถีชีวิตของคนชนบทก็มีแต่ลำคลองท้องทุ่ง ตอนเด็กๆก็ใช้ชีวิตไปตามประสาเด็กบ้านนอกก็ยิงนกตกปลาไปวันๆเพื่อเอามาทำเป็นอาหาร เนื่องจากหมู่บ้านที่แกอยู่เนี่ยไกลตลาดเนื้อหมูเนื้อสัตว์อื่นมันหากินลำบากก็ได้นกได้ปลานี่แหละเป็นอาหารหลัก เมื่อโตขึ้นแล้วก็เข้าเรียนในระดับมัธยมปลาย คุณปัญญาก็ห่างจากการล่าสัตว์พวกนี้ไปบ้างเพราะใช้เวลาอ่านหนังสือมากขึ้น แต่ว่ามีน้องชายอยู่คนหนึ่งอายุ10 ขวบกำลังแก่นแก้วจ้ะ กลุ่มของเขานี่จะมีประมาณ 4-5 คนแต่ละคนนี่พ่อแม่สายหัวดิกทั้งนั้น พวกนี้มักจะชอบไปยิงนกตามต้นไม้ที่อยู่บริเวณชายนาหรือไม่ก็ไปจับปลาที่อยู่ตามแอ่งน้ำเล็กๆบางวันก็จะจับกลุ่มวิ่งเล่นกันที่ลานหน้าบ้านเนี่ย เสร็จแล้วก็คอยล้อเลียนหรือว่าแกล้งคนที่ผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะคนแก่ ก็มีอยู่คนหนึ่งที่ถูกแกล้งบ่อยที่สุดชื่อตาเชียน ตาเชียนคนที่ว่านี่เป็น ผู้ชายสูงอายุประมาณสัก70กว่าแล้วตาข้างซ้ายแกมองไม่เห็นแกบอด พวกเด็กในหมู่บ้านชอบล้อเลียนแกเรียกแกตาเชียนบอดเพื่อให้แกโมโหเสร็จแล้วก็ใช้ไม้ไล่ตี เด็กพวกนี้ก็จะกระจายกันวิ่งหนีแล้วก็ตะโกนท้าทายแกให้ไล่ตาม เพราะรู้ว่าแกตามไม่ทันแล้วก็ตาก็มองไม่เห็น วันนั้นคุณปัญญาขี่จักรยานกลับจากไปซื้อของที่ตลาดให้แม่ ระหว่างทางเจอตาเชียนกำลังไล่ตีเด็กซึ่งกำลังวิ่งหนีแก เสร็จแล้วก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานเฮ้ยตาเชียนบอดมาแล้วเว้ยเฮ้ยจัดการเลยพวกเราเร็ว มันเป็นเสียงตะโกนจากกลุ่มเด็กทโมนก็คือน้องชายคุณปัญญานั่นแหละแล้วก็พวกกันนะ ตาเชียนบอดตาเชียนตาบอดจ้างให้ก็มองไม่เห็น จับได้ตีทีนึงเอาเลยมาเลยตาเชียน หัวเราะกันอย่างตลกขบขันนะ ตาเชียนหันซ้ายทีขวาที ด่าทอเสียงขมแล้วก็ใช้ไม้ไล่ตี ไปไกลๆเลยนะไอเด็กพวกนี้เดี๋ยวกูตีตายเลย เสร็จแล้วตาเชียนถือไม้อันเล็กๆไล่ตีคนนั้นทีคนนี้ทีซึ่งการกระทำของแกก็กลายเป็นที่สนุกสนาน ของบรรดาทโมนจอมแก่นก่อนที่จะวิ่งหนีไป คุณปัญญาก็เคยเรียกน้องชายแล้วก็เพื่อนๆมาว่ากล่าวตักเตือนว่าการกระทำที่ว่านั้นมันไม่ดี ล้อเลียนคนอื่นเขาเป็นการทำร้ายจิตใจของเขาทำให้เขาอาย แล้วตัวเราก็จะบาป ตาเชียนแกเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะต้องให้ความเคารพ แต่ว่าคำเตือนแล้วก็สั่งสอนไม่เป็นผลนะเด็กๆก็ยังล้อเลียนแกทุกครั้งที่พบกันเสมอ คุณปัญญาก็ลงจากจักรยานก็ไล่เด็กพวกนั้นไป ก็เดินไปที่ตาเชียนเพื่อขอโทษแก ที่น้องกับเพื่อนๆไปล้อเลียนแกอย่างนั้น แกก็บอกว่าแกไม่ถือโทษโกรธเด็กพวกนี้หรอกเพราะว่าเด็กมันก็เป็นเด็กยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร แล้วก็มันเป็นกรรมของแกเอง ที่จะต้องมาถูกทำอย่างนี้ กรรมที่มาตามสนองทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ คุณปัญญาก็ถามว่าแล้วกรรมอะไร แกก็ บอกว่าก็นี่ไงตาข้าเนี่ยที่มันบอดอย่างนี้ก็เพราะกรรมเท่านั้นน่ะ เสร็จแล้วตาเชียนก็ชวนคุยบอกว่าจะเล่าเรื่องกรรมให้ฟัง ตาเชียนเล่าว่าเมื่อตอนเด็กๆตาแกไม่ได้บอดนะ แต่แกเป็นเด็กเกเรทะลึ่งทะเล่นยิ่งกว่าน้องคุณปัญญาอีก เรียกได้ว่าเป็นหัวโจกของกลุ่มเลย ทุกวันตอนเช้าๆจะชอบแอบไปยิงนกตามข้างบ้านเสมอ หรือไม่ก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ก็มองหารังนกถ้าเห็นลูกของมันก็จะเอาลงมาด้วย แล้วก็แอบเอาไปใส่กล่องไว้เนื่องจากกลัวพ่อแม่จะเห็นแล้วจะโดนตี บางครั้งแกลืมลูกนกตายคากล่องไปเลยก็มี ส่วนการยิงนกของแกก็ไม่น่าเอาเยี่ยงเอาอย่างเพราะแกไม่ได้เอามาเป็นอาหาร ทำเพื่อเป็นการประลองฝีมือกันเห็นนกที่ไหนเป็นยิงดักไม่สนมันจะตายมันจะพิการขอเพียงให้ยิงถูกเป็นพอ แม้ว่าพ่อแม่ของแกจะว่ากล่าวตักเตือนดีๆไปจนถึงขั้นทำโทษก็ไม่หลาบไม่จำ ก็ยังพากันไปแอบยิงนกเสมอบางครั้งจับมาได้เป็นๆก็จะเอามาผูกเชือกที่ขาก็ปล่อยให้มันบินความตกใจนกมันก็จะบินหนีทันที พวกแกก็จะกระตุกเชือกที่ผูกขามันไว้ให้มันตกลงมาเป็นที่สนุกสนาน จนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่พวกแกกำลังออกไปยิงนกกันอยู่ก็ไปเห็นแม่นกตัวหนึ่งกำลังสอนลูกหัดบิน ลูกมันยังบินไม่แข็งมันก็ตกลงที่พื้น พวกแกก็ช่วยกันวิ่งกันไล่จับ ลูกนกก็วิ่งหัวซุกหัวซุนแม่นกก็ไม่ยอมบินหนีก็บินวนอยู่ใกล้ๆพร้อมกับส่งเสียงร้องเรียกลูก ด้วยความเหนื่อยที่วิ่งจับลูกนกไม่ได้แล้วก็รำคาญแม่นกที่ส่งเสียงดัง แกก็หยิบลูกหินขึ้นมาใส่หนังสติ๊กกะว่าจะยิงลูกนกให้เละไปเลยเพราะมันซุกอยู่ใต้ขอนไม้ข้างหน้า แกง้างหนังสติ๊กสุดแรงเพื่อจะปล่อยลูกกระสุนกะว่าโป้งเดียวจอด แต่เจ้ากรรมมันลูกหินก้อนนั้นมันไม่ได้ถูกตัวลูกนกสักนิดหนึ่งมันกระเด็นไปถูกขอนไม้ เสร็จแล้วกระเด้งกลับมาด้วยความแรงเท่าที่แกยิงออกไป ผลก็คือตาของแกแตกเลือดอาบเนื่องจากหินก้อนนั้นกระเด้งเข้าใส่อย่างแรง แล้วมันก็บอดสนิทในเวลาต่อมา เห็นด้วยยังว่ากรรมมันมีจริง ข้าสร้างความทุกข์ร้อนให้กับนกไว้มาก นกก็เลยเป็นต้นเหตุให้ข้าต้องเป็นอย่างนี้ดูสิเนี่ย คุณปัญญาฟังแกเล่าจบแล้วก็ให้รู้สึกกลัวว่า ไอ้กรรมที่ว่าเนี่ย มันมีจริงๆนะทำกรรมยังไงก็ได้รับกรรมอย่างนั้น มาคิดดูตามที่แกเล่าก็เห็นจริง เพราะนกแท้ๆแกถึงได้เป็นอย่างนี้ครับแล้วท่านผู้ฟังล่ะครับคิดยังไงครับ ก่อนจากกันวันนี้ท่านผู้ฟังผมมีเรื่องที่ ทำเวรทำกรรมกับสัตว์นี่นะ ทิดบุญยงทิดคำพาทิดโฮม ทั้งสามคนนี่อยู่โคราชครับเป็นเพื่อนสนิทสนมกันมากไปเที่ยวที่ไหนก็ไปด้วยกัน มีงานก็ช่วยกัน ทิดบุญยงนี่อายุมากกว่าเพื่อนทั้งสองคนนั้น3 ปี เพราะฉะนั้นทิดคำพากับทิดโฮมก็เรียกทิดบุญยงว่าลูกพี่เสมอ แต่ว่าทั้งสามคนนี้แปลกกว่าคนธรรมดาอีกอย่างนึงคือชอบกินเนื้อสุนัข ถึงจะเอาเนื้อวัวมาแลกก็ยังไม่เอา จะหาลูกสุนัขมาเลี้ยงเอาไว้ในบ้านเสมอโดยจะขอเอาจากญาติพี่น้องบ้างเอาเป็ดไก่แลกเปลี่ยนเอาบ้าง หาล่อด้วยอาหารแล้วก็ข้าว เอาสุนัขจรจัดพลัดหลงเจ้าของมาบ้างหาเอาตามวัดวาอารามที่มันจรจัดไม่มีที่อยู่ที่อาศัยบ้าง ใต้ถุนบ้านของทิดบุญยงจะมีสุนัขล่ามโซ่ไว้อย่างน้อย 2-3 ตัวเสมอ แล้วก็มี ลูกสุนัขตัวเล็กๆเลี้ยงไว้รอให้โตจะได้ฆ่าเอาเป็นอาหารในวันต่อไปอีกก็เยอะ วันหนึ่งทิดบุญยงกับเพื่อนสนิท2คนนี้ก็กลับมาจากไปทำงานรับจ้างขุดมันสำปะหลังตอนค่ำ พอถึง ตอนเช้าประมาณสัก3 โมงเช้าทิดยงก็สั่งลูกน้อง2คน นำสุนัขที่ล่ามไว้ไปที่สวนมะม่วง ห่างจากบ้านไปกิโลเมตรกว่าๆ ส่วนคนหนึ่งก็ให้ไปซื้อเหล้า2 ขวดตัวเองก็จัดหาเครื่องปรุงพริกน้ำปลาผักอุปกรณ์ทำครัวไปพร้อม ในสวนมะม่วงมีบ่อเลี้ยงปลาอยู่บ่อหนึ่งพอทั้ง3คนไปถึงเก็บข้าวของไว้ที่ที่พักร่มมะม่วง ทิดบุญยงก็สั่งให้ลูกน้อง2คนนำสุนัขมา เอาโซ่ออกจากคอให้คนหนึ่งเอากระสอบมาแล้วก็ช่วยกันเอาสุนัขตัวนั้นจับยัดลงไปในกระสอบ แล้วก็เชือกผูกรัดปากกระสอบไว้ให้แน่น มันก็ดิ้นรนสุดกำลังเพื่อจะหาทางออกให้พ้นจากความตายแต่ก็ไม่มีทาง น้ำจะเข้าปากเข้าจมูกดิ้นไปดิ้นมาทุรนทุรายอุจจาระปัสสาวะแตกออกมาหมด ทั้ง3คนก็นั่งที่ขอบบ่อน้ำดูพอเห็นว่าน้ำเป็นฟองพลุ่งพลุ่งขึ้นแล้วก็หายไป ก็เข้าใจว่าของโสโครกออกหมดแล้วแล้วก็สุนัขก็จะตายแล้ว ทุกคนก็จะพากันหัวเราะดีใจ ต่อจากนั้นทิดบุญยงก็จะสั่งให้ลูกน้อง2คนลงไปเอากระสอบ ขึ้นมาจากบ่อน้ำพอนำกระสอบขึ้นมาจนถึงขอบบ่อก็จะแก้เชือกที่ผูกปากกระสอบออกลากเอาตัวสุนัขออกมา สิ่งสกปรกก็จะเทลงไปในบ่อเป็นอาหารปลาต่อไปแล้วก็หามสุนัขไปวางไว้ เอาผ้าคีริ้วเช็ดน้ำออกจากตัวสุนัขให้หมดแล้วก่อกองไฟลุกโพลง จับสุนัขโยนเข้าไปในกองไฟ ใช้ไม้ยาวนี่เขี่ยไปเขี่ยมาพอเห็นว่าไฟไหม้ขนในตัวออกหมดแล้ว ก็นำไปวางบนใบมะพร้าว 2-3 ใบที่รอไว้ ทั้ง3คนก็ใช้มีดคมๆขูดขนที่เหลือออกให้หมดล้างให้สะอาดตัดหัวตัดเท้าออกสับเป็นชิ้นเล็กๆโยนลงไปในบ่อปลาให้เป็นอาหารปลาต่อไปเสร็จแล้วก็พากันแล่เนื้อเถือหนัง ใช้มีดคมๆผ่าท้องเอาตับไตไส้พุงออกหมดสิ่งไหนไม่ต้องการก็โยนลงในบ่อปลา ต่อจากนั้นก็ช่วยกันแล่เนื้อเถือหนังออกไว้เป็นกองๆเสร็จแล้วก็เอาไป ที่พักร่มมะม่วงจัดการทำอาหารต่อไป จะย่างจะทอดจะผัดกะเพรานี่ เขาก็บอกแม่มันอร่อยมากกลิ่นหอมฉุย ถือว่า ใครไม่ชอบนี่บุญไม่มีว่างั้น ทั้งสามคนก็นั่งวงล้อมกินกันไปลิ้นเหล้าแบ่งกันกินเป็นระยะพอจวนจะหมดก็ย่างต่อผัดต่อ กินไปจนเมาลุกขึ้นร้องรำทำเพลงกัน พอเหนื่อยก็นอนกันตามสบาย จนตะวันโพลเพลจะลับปลายไม้อยู่ก็พากันกลับบ้าน ทำอย่างนี้อยู่เสมอตั้งหลายปี ทิดบุญยงก็หาสุนัขตัวเมียมาเลี้ยงไว้เสมอพอออกลูกมาก็เลี้ยงไว้ พอโตขึ้นมาหน่อยก็จัดการกับเพื่อนจูงไปยัดใส่กระสอบโยนสระ แล้วก็เอามาทำอาหารอย่างที่เคยทำมา กินมาเป็นร้อยตัวแล้วนะ วันคืนหมุนเวียนเหมือนกับมีปีกบิน หน้าร้อนถึงจะร้อนอบอ้าวมันก็ยังไม่คลายมนต์เสน่ห์นะต้นไม้ก็ยืนต้นเรียงรายริมทางก็ออกดอกสวยดอกตะแบกดอกหางนกยูง ขนาดดอกหญ้าต้นเล็กๆริมทางก็ยังออกดอกเลยบานน่ารักเชียว ทิดบุญยงเป็นหนุ่มวัย30ทุกคืนวันไหนเดือนหงายลมเย็นก็จะชวนลูกน้องไปแอวสาวหมู่บ้านใกล้เคียงกัน แอบไปรักสาวสวยคนหนึ่งชื่อรำเพย สนิทสนมรักกันมากจนตกลง แต่งงานกัน พอได้วันเวลาก็ให้พ่อแม่ไปสู่ขอกำหนดวันแต่งงาน พอถึงวันแต่งงานก็จัดการสู่ขวัญบายศรีที่บ้านของเจ้าบ่าวก่อนแล้วก็แห่ขันหมากนำเจ้าบ่าวไปทำพิธีสู่ขวัญบ้านเจ้าสาวอีกที พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ขึ้นรถสองแถวคันหนึ่งส่วนทิดบุญยงกับเพื่อนสองคนก็ขึ้นรถปิกอัพอีกคันหนึ่งพร้อมกับใส่สิ่งของต่างๆไปด้วย รถปิกอัพทิดบุญยงเป็นคนขับเองญาติบอกว่าให้คนอื่นขับก็ไม่เชื่อเพราะว่ารถนั้นออกใหม่อยากจะขับเองอวดญาติเจ้าสาว เสียงคนโห่ร้องสลับกันเสียงกลองดังอึกกระทึกกึกก้องไปตลอดทาง ตอนนั้นทิดบุญยงยังเพลียยังเมาเหล้าอยู่พอขับรถไปถึงทุ่งนาแห่งหนึ่งเกือบจะถึงบ้านเจ้าสาวแล้ว บังเอิญมีสุนัขดำใหญ่ตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถปิกอัพที่ทิดยงเป็นคนขับ ทิดยงก็หักพวงมาลัยหลบโดยเร็วเป็นเหตุให้รถพลิกคว่ำลงไปในหนองน้ำริมถนนนั่นเอง ทิดยงถูกรถทับตายในหนองน้ำทันที อีกสองคนคือทิดคำพากับทิดโหมโดนรถกระแทกอัดกับรถจน เกือบคอหักมีอาการสาหัสสิ่งของก็ตกกระจัดกระจาย ญาติก็ช่วยกันนำรถขึ้นเอาทิดบุญยงขึ้นจากรถแล้วก็นำกลับบ้านทำพิธีตามประเพณีทางศาสนาต่อ ส่วนทิดคำพาทิดโฮมญาติก็นำส่งโรงพยาบาลแต่พอไปถึงแพทย์ก็ยังไม่ได้ทำการรักษาพยาบาลก็สิ้นใจตายซะแล้ว การแต่งงานก็ถือว่าเลิกรากันไปในวันนั้น นี่แหละคือผลกรรมชั่วนำสนองให้เห็นในปัจจุบันทันตา กฎแห่งกรรมนี่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการละเว้นหน้าไหนก็ไม่เว้น ตราบใดผลกรรมชั่วยังไม่สุกงอมเหล่าคนพาลย่อมระเริงมัวเมาหลงในความสนุกความถูกใจ แต่เมื่อไรกรรมสนองให้เห็นทันตา ก็จะต้องเกิดความเศร้าโศกอย่างที่ว่าเนี่ยครับ นี่แหละคือเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่เรานำเสนอ วันนี้ครับ